สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์นะคะคูโบต้ามือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้านะคะ เป็นรุ่น L4018 ตัว DT สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน 2563 ค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ 399,000 นะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่านะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ รถสวยนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเลย คันนี้นะคะ ราคานี้จะได้ใบมีดเดนิน่าผานพรวนแล้วก็โรตารี่สุดคุ้มมากค่ะลูกค้า มาดูไมล์นะคะ ลูกค้า ไมล์อยู่ที่ 1379 ชั่วโมงค่ะ ไมล์แท้100%นะคะ เป็นรถปี 63 นะคะ ลูกค้ารถสวยๆเลย ใช้งานปี 63 นะคะ ไมล์น้อยมากค่ะลูกค้าสำหรับรถปี 63 นะคะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะแวะสอบถามสินค้าทางร้านได้ค่ะร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 399,000 นะคะจัดจำหน่ายเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ยื่นกู้ธ.ก.ส.นะคะ ที่ผ่านแล้วสามารถแวะมาชมสินค้าทางร้านได้ค่ะ รถสวยๆสภาพนี้นะคะ สวยมากค่ะลูกค้าสอบถามมาได้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะเพจได้นะคะ ลูกค้าติดตามไว้เลย ถึงหน้าไถนะคะ ลูกค้าหารถเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ซื้อรถช่วงนี้นะคะ ถูกค่ะลูกค้าไปซื้อช่วงหน้าไถแพงแน่นอนค่ะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ